พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับว่าถิ่มกันครับไปไซ กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ อาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทางโคราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้มีหลายรายการพี่น้องครับ มาเปิดมาแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับจัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่พี่น้องครับ ผู้ใดหาควายเลี้ยงอย่าลืมเบิ่งคลิปนี้ให้จบพี่น้องเฮานะครับ เพิ่นสิเปิดจังใดนะครับรายละเอียดแต่ละตัวสิเป็นจังใดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อเทพครับ
ที่อยู่ครับ
อยู่บ้านสารดินครับ ตำบลโนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
วันนี้เขามีจักรายการครับ
เมื่อนี้มีพ่อพันธุ์อยู่สามตัวครับแม่ท้อง สามแม่ลูก กับมีครับ
โอ้ พ่อพันธุ์สามตัว
ครับ
แม่ท้อง
ครับ
แล้วก็มีชุดมีชุดสามแม่ลูกก็มี
ครับแม่ลูกกับมีครับ
นะครับยกขั้วพี่น้องเฮามีเลยพี่น้องเฮา
แล้วก็มีโปรโมชั่นฮอดปีใหม่ครับ
ปีใหม่
ครับฮอดปีใหม่
ฮอดปีใหม่พี่น้องเฮา
ครับ
ให้เวลาอีกประมาณ อ่ายี่สิบมื้อเนาะครับเนาะ
ครับผู้ใดซื้อควายก็คือแถมเสือให้ครับ
<coughs> เสือนี่คือตัวที่เฮาใส่อยู่นี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮานะครับ
เจ้าเพชรเนี่ยครับตัวนี้แหละครับโชว์พอพันธุ์
ตัวนี้คืออ่าเป็นลูกหักของเพิ่นพี่น้องเฮานะครับเจ้าเพชรพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ร้อยสี่แปดครับ
ร้อยสี่สิบแปด
สิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือนสูงร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเฮาสนจิตสนใจตัวใดโทรมาได้พี่น้องครับ ตัวนี้คือเฮาให้พี่น้องได้เห็น
ครับ
สิเปิดรับโครงการหรือว่ารับผสมในอีกปีหน้า
ครับหลังสองหลังสงกรานต์ครับ
หลังสงกรานต์พี่น้องเฮานะครับตัวนี้ แน่นอนบ่ ใหญ่หนาลึก <coughs> มีถ้วยรางวัลไปครับเนี่ย
อ๋อมีอยู่ครับ
อุ้ยลูกเต้าเล่าไผ่ครับตัวนี้
เพิ่นเป็นลูกไข่มุกขาวครับแม่สายเพชรอุดร
ลูกชายไข่มุกขาวพี่น้องเฮานะครับขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวได้ความยาวนะครับเบื้องเขาเพิ่นนะครับ บักเขาบักเจ็ดแปดนิ้วนี่พี่น้องเฮาเนี่ยว่าธรรมดาเลยเนี่ยพูดนะเนื้อหนังมาเต็มพี่น้องครับ ป๊าดแข้งขาเรียบๆไหม แน่นอนว่าพี่น้องเฮาพูดนะ พูดหน่อยไหม โอ้ โชว์ซื้อได้พี่น้องเด้อตัวนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ้ง
ครับตัวนี้คือ
แล้วก็โปรโปรโมทล่วงหน้าคืออ่า
แจกเสือครับ
อ่าก็คือตัวนี้เนาะ
ครับ
ที่ที่อยู่ในโลโก้เสือนะครับ
ครับ
นี่ครับลูกชายไข่มุกขาวพี่น้องครับ หนาลึกพี่น้องเฮาเลยลำยาวพร้อมนะครับเลี้ยงสมบูรณ์มากๆเลย พูดนะ เมืองในเปียงพูด โอ้ย ถ่ายเทยแข้งขากระดูกกระเดี่ยว มาเต็มเลย เอา มาเบิ้งได้เด้อพี่น้องเด้อมาชมได้นะครับผู้ใด มีควายแม่นะครับอยากผสมจริงอยากผสมโตนะครับ หลังสงกรานต์ปีหน้าพี่น้องเฮาตัวนี้เพิ่นสิเปิดรับผสมนะครับ เนี่ย ผสมแต่หน่อยเลย <laughs> อู้ยแข้งขาไหมพี่น้องเฮามึงเนี่ย หน้าตาล่อเราเอากันพี่น้องครับ พวนนะ เป็นไหนพี่น้องเฮามาเบิ้งได้มาเบิ้งได้มาชมตัวจริงได้นะครับตัวนี้ อนาคตพอพันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นพี่น้องครับแน่นอนขนาดเลย ย่างไปอีกครับขอเบิ้งถ่ายยังหน่อย โอ้ยคนไหนพี่น้องเฮาเบิ้งถ่ายเบิ้งเงาหางเป็นควายน้อยที่สมบูรณ์มากๆครับตัวนี้ สมบูรณ์มากๆเลยแข้งขา ดีนะครับลำต้นลำตัวยาว แม่สายเพชรอุดรพอเป็นไข่หมูขาวนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ยไงครับพี่น้องครับหนาตึ๊บเลยได้เงากระดูกกระเดี่ยวมาเมดพี่น้องครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สิอยู่ในโลโก้เสือนะครับผู้ใดซื้อควายหรือว่าเขามาเยี่ยมมาชมพี่น้องเฮาพอเทียบมีเสือ ให้พี่ให้น้องนะครับแจกพี่แจกน้องพี่น้องเฮาเขามาเบิ้งเพื่อให้พี่ให้น้องได้ฮู้จักนะครับไปเบิ้งตัวเฮาสิเปิดเฮาบัดนี้
ครับ
โอ้แน่นอนพี่น้องเฮาเบิ่งนี่
นายยน
หน้าเขานี่โพดแล้ว
จุงไป
เอาพี่น้องครับบัดนี้เบิ้งตัวที่สองของรายการเอาตัวแรกบ่ได้มันตัวที่สองตัวแรกได้พี่น้องเด้อนะครับพวกนี้เปิดราคาพี่น้องเฮานะครับ
ครับมูนี่เปิดราคาครับ
เปิดราคาเปิดราคาตัวแรกเอาให้พี่น้องได้โชว์ได้เบิ้งนะครับว่าสิเปิดรับผสมปีหน้าในโครงการครับ ผสมตัวไปครับพี่น้องเฮาแต่ว่าตัวนี้นะครับเปิดราคาตัวแรกแหกมันละละละเหลี่ยมมาเลยครับ
ครับ รายละเอียดแจ้งความสูงก่อนครับ
ครับ
ความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบพี่น้องเฮา
ครับลูกชายเจ้าเอกมงคลครับ
ลูกชายเอกมงคล
ครับกล้วยสามปีครับ
สามปี
ครับ
พี่น้องเฮาเบิ้งนะครับหน้าตาทางเขา อู้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮาแข้งขาใหญ่ดีนะครับ
อนาคตควายยักษ์ครับ
เบิ่งเลยนะครับเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานไหนเนาะครับเนี่ย
แม่เพิ่นเกือบร้อยห้าสิบคนนี้ครับ
แม่เกือบร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับลูกชายเอกมงคล
ครับ ครับ
นะครับของไรโสพี่พี่น้องเฮา นะครับ สายก็ ใกล้เคียงเทียบเคียงกับเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องเฮา อู้ยพี่น้องครับ ต้นโตสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบ
ครับ
สามปีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้แน่นอนพี่น้องเฮา จักบาทครับตรงสิ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮาเป็นไดต้นตัวลำชิงเพิ่นนะครับหน้าตาทางเขาเกิดจากแม่ร้อยกับร้อยห้าสิบนะครับร้อยสี่สิบปลายๆพี่น้องเฮา
ครับ เกิดอยู่ฟาร์มใหญ่เลยครับ
โอ้แน่นอนนะครับ
นิสัยดี
นิสัยดีแข้งขาต้นตัวลำชิงได้นะครับเขาใหญ่หน้าตารอ
ครับหนังหนาสาใหญ่ครับ อนาคตตันกว่าครับถ้าเลี้ยงดีๆ
ตอนนี้คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นปล่อยคุ้มฝูงบ่ครับเพิ่งได้หน่อยเนาะ
ครับคุบเป็นปล่อยก็อยู่ครับ
อืม เอาแบ่งผีแบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับ
ครับ
เอาไปพัฒนาต่อพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้สายเลือดดีๆพี่น้องครับเอาไปปรับโครงสร้างน้ำแน่
ครับ
นะครับเนี่ยแน่นอนขนาดเลย ลูกชายเจ้า อ่าเอกมงคลเนาะ
อีก ครับ
ลูกชายเอกมงคลนะครับของไร่โสพีฟาร์มพี่น้องเฮา นี่ครับ โอ้ลำยาวพี่น้องเฮาอ่างเลิกหนาตึ๊บเลย พุ่นนะ หันถ่ายเบิ่งยังน้อยนะครับ หางเลิกหางลามดีเนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยหนึ่ง
หางลามดีนะครับ แต่ว่าเพิ่นปล่อยคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันมันก็อาจสิ
ครับ
อ่าตกน้ำเลี้ยงยังน้อยนะครับ
ครับ อนาคตตันกว่าครับตัวนี้
โอ้เพิ่นเลี้ยงอ้วนเลี้ยงพี่เลี้ยงเต็มเหมือนมาเนี่ยว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ได้การอยู่นะครับแน่นอนขนาดเลย พูดหน่อยไหม โอ้
นิสัยดีครับเชื่อง
เชื่องหูเชื่องดีนิสัยดี
ครับเชื่องครับเชื่องเชื่อง
ถ้าพี่น้อง อ่าหกหมื่นเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน
ครับโปรโมชั่นส่งให้ฟรีครับ
หาเถื่อพี่น้อง หาเถื่อพี่น้องเพิ่นบ่มีงบมีทุนแต่ว่าเพิ่นอยากมีเพิ่นมีควายฝูงอยากเปลี่ยน หรือว่าพอพันธุ์ใหญ่ๆอ้วนๆสิอยากอยากเปลี่ยนพอพันธุ์ออกสิแลกกันได้บ่ครับ
โอ้ได้ครับครับครับได้ครับ
ได้เนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องเฮานี่เลยพี่น้อง
เอาแบบรุ่นโลสต็อกย่านมันทับลูกอะมาเปลี่ยนได้ครับ
อืม
ตัวนี้รับประกันนิสัยดีครับ
โครงสร้างดีเลยพี่น้องเด้อเป็นควายกระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับ
ครับโค้งสร้างใหญ่ครับหนังหนาสาใหญ่
หางเลึกหางลามดีพี่น้องเฮา
ครับ
ผสมเก่งบ่ครับเพิ่นว่า
โอ้เก่งกว่าคนอยู่ครับ
เก่ง <laughs>
<laughs> เบิ้ลมือละหาก็ได้ครับนะ
ปาดขันขันคนเด้ครับขันคนเด้
คนกะสิขั้นกินไม่ไม่กะสิได้สองถึงสามนี่ละ
แต่ว่าหันกินเก่าเด้
กินเก้ากะสิดวนๆเทียนึง
ข้ออ่อนเด้เลยอะไรเดียว <laughs>
โอ้เบาเหรียญได้ซื้อได้เพิ่นสิว่าบ่ล่ะ
เออ เพิ่นบ่ว่าดอก เพิ่นสิว่าจังไดกันเป็นวิชาการเลยกับ มันก็โพดเนาะพี่น้องเฮานะครับเบิ่งคลิปกับเบิ่งให้มีความสุขจักหน่อยนะครับบ่แม่นว่าสิคิ้วขมวดใส่กันเด้พี่น้องเฮาเบิ่งพอได้หัวเราะไปนํนะครับพี่น้องครับอันนี้คือพ่อเทพเพิ่นเอามาจัดโปรฮะเทื่อว่าผมบ่ได้มาอีกในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
มาจัดโปรให้พี่ให้น้องนะครับ
พอพันมีอยู่เด้ลูกบิ๊กเบิร์ด
ก็มีอีกติ
กล้วยผูน้อย
ตามงบตามทุนมันบ่
ครับ
ตัวนี้ หกหมื่นเจ็ดพันเนาะ
เจ็ดพันครับ
นี่นะครับอยากแลกก็แลกอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ครับ
นะครับผู้ใดเติมก็ว่ากันไป
ครับผม
ตามสมหนสมควรพี่น้องเฮานะครับแล้วก็ส่งฟรีให้ฮอดถึงหน้าบ้านเลย
ครับ
นะครับอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไกลก็นั้นคุยกัน
ครับผม
ตำนี้น่าสิว่ามีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ยาวๆเลยครับ โอ้ปวดนะพี่น้องเฮา เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการพี่น้องเฮาตัวนี้สูงใหญ่ยาวนะครับนายกอกร้อยพี่น้องเฮาตัวนี้ยางรอเลยนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
รายละเอียดแจ้งความสูงกันครับ
ครับ
วันนี้สูงร้อยห้าสิบสี่บวกลบครับ
โทษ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 แต่ว่าได้เฉียวยะคูครับตัวนี้
แถวคู่เดียวครับ
ขึ้นสุดไปเหรอ
ฟันแท้หนึ่งคู่โชว์เลยครับ นี่
อืมเฉียวขึ้นมันสุดซ้ำคู่แรกเนาะ
ครับ
อู้
เป็น
ลูกเต้าเล่าไผ่บ้างครับเนี่ย
ลูกชายช้างอุดรครับ
ลูกโอ้ขย้อนเป็นสูงครับแม่
ชายสร้างอุดร
ลูกชายช้างอุดรนะครับ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบสี่
ครับผม
พี่น้องเฮาฟันแท้หนึ่งคูขึ้นบนสุดพี่น้องครับ เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ครับเนี่ย
แม่ใหญ่ครับตัวเนี้ย เมื่อกี้เขาให้กันเก้าหมื่นเหมือนนี้ครับ
อืม เอาแสดงว่าเฮาเปิดถือก็นั่นไปอีกทีนี่
เปิดถืออยู่ครับผมซื้อยกคอกมาเด้ครับยกคอกมาเลย
โอ
ทั้งกล้วยแม่ทั้งกล้วยผัว
้ลูกชายช้างอุดร
ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ยังขึ้นไม่สุดนะครับสูงร้อยห้าสิบสี่พี่น้องเฮา
ครับ
อ๋อโถหนารอเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หนาคมมากๆเลยนะครับแล้วก็
ครับ นิสัยดีครับเลี้ยงง่ายทุกตัว
ให้ว่าส่งนี่ส่งเป็นพอเลยนะครับส่งส่งสางอุดรเลย
ครับแล้วก็นิสัยดีรับประกันว่าบ่มีว่าสิส่วนคน
อืมหูเชื่องดี
ใส่ดีเชื่องครับ
เบิ้งนะครับพวกนะ
ท่านตัวใดนิสัยบ่ดีพอเทพเอาไปขายให้เวียดนามเบิดครับ
บูยจอยคิวกันเต็มเลยวะที
ครับ
ป้าดตัวพี่น้องเฮาเอาฟันน้ำนมพี่น้องเฮาโอ้ฟันแท้หนึ่งคู่มาได้ฟันแท้หนึ่งคู่
อนาคตร้อยหกสิบกว่าอยู่ครับ
แน่นอนพี่น้องเฮาตัวนี้แข้งขาดีโพดนะครับแล้วก็หางก็ถือว่าบ่ขี้ลายนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
หางเลือกหางลามดีด้วยพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเอาเลยลำตัวลำตัวยาวโพดนะครับให้ว่าทรงเดียวกันก็พอเลยพี่น้องเฮาข้อยกข้อกายดีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาเตี้ยมกย่างไง
หนังสูงหนังหนาดีเด้อ งัดตลักด้วยล่ะ
เบิ่งเนี่ยพูดนะ พูดนะแม่ตาแม่อู้ แม่งคำเบียจับตาย่างคักเลยพี่น้องเฮาพูด
โอ้ ตาแต้มแก้มจ้ำ
ข้ออ่อง
ครับ
ถุงน่องขาวกำไรหน้าหลังครบเลย
ครับ
ตีนปื้มตีนใหญ่ดี ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่แบ่งพี่แบ่งน้องไป
ตัวนี้ก็เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันคือกันครับ
ราคาเดียวกัน
ครับผม
นะครับพี่น้องเฮา ราคาหกหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับ
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
ครับ
พี่น้องเฮาเนี่ย แลกได้คือเก่า
ครับผม
แลกได้เปลี่ยนได้พี่น้องครับนี่ ปาดตัวแต่ละตัวไหม ตัวนี้สูงคักเด้อพี่น้องเด้อหน้ายกอกลอยดีเชิดดีพี่น้องเฮา ตัวนี้ถ้าเลี้ยงดีๆนี่คือว่าเข้าสนามนี่เป็นเป็นเกรดควายงามได้เด้ครับเนาะ
ครับตะกี้เพิ่นให้กันเก้าหมื่นเด้อ
อืมปาดตอนนี้ดำลงพิเศษพี่น้องเฮานะครับพอเทียบเอาปันพี่น้องอีหลี
ครับคือ ประเทศไปยกคอกมานะครับ
ครับหกหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
ห้องซื้อๆ
ครับโปรโมชั่นก็ส่งฟรีคือเก่าครับ
ส่งฟรีคือเก่าพี่น้องเฮานะครับอยากแลกอยากเปลี่ยนก็โทรมาได้
ครับ ครับผม
นะครับพร้อมที่สิไปเบิ่งถึงทีพี่น้องเฮานะครับแน่นอนบ่พุ่นนะหมุนถ่ายมากน้อยครับบัดนี้ ขอเบิ่งไข่จักน้อยพอพัน
ถ่ายไงครับถ่ายไง
พอพันต้องเบิ่งไข่จักน้อยพี่น้องครับโอ้โถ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 ตัวโลตัวเลยดิป๊าดตัว เบิ่งเนี่ย ตัวนี้เอกสารมีบ่เนาะครับ
เอกสารมีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานะครับไข่ใหญ่ดีท้ายเทยถือว่าได้นะครับสไตล์สร้างอุดรความสูงนี่แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮา
ตรวจเลือดก็ได้ของแท้เลย
ตัวนี้มีมีรุ่นเท่าไหร่ครับรุ่นร้อยเจ็ดสิบได้บ่เหรอหกสิบได้บ่เหรอ
โอ้หกสิบมีมีบวกอยู่ครับ
เกินอยู่เนาะ
ครับเกินอยู่ครับ
ต้องเกินนะครับเพราะว่าฟันแท้ขึ้นบอนสุดแต่เพิ่นร้อยห้าสิบกว่าไปแล้วพี่น้องเฮา นะครับแน่นอนบ่บู๊ย ไปย่างเลยครับบัดนี้ย่างเลย เดินดูหน่อยเดินดูหน่อยพูดหน่อยไหม โอ้ยาวยาวยาวตัวนี้ยาว เอาพี่น้องครับบานนี้มาเบิ้งแม่พันธุ์นะครับหลังจากที่เบิ้งพอพันธุ์ใหญ่ๆแล้วมาเบิ้งแม่พันธุ์พี่น้องเฮานะครับเอาละเหลี่ยมมาเลยครับ
อันนี้แจ้งความสูงก่อนครับ
ครับ
เป็นควายสาวครับสูงร้อยสี่หกบวกลบครับ
ควายสาวท้องปะครับเนี่ย
ท้องสี่เดือนครับท้องกับเจ้าเพชรสยาม
โอ้ พี่น้องเฮานะครับ ท้องสี่เดือนร้อยสี่สิบหกบวกลบด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ตัวน้องเพื่อนนี่เป็นลูกล้านห้าแสนครับลูกสาวล้านห้าแสน
นี่พี่น้องเฮานะครับตัวตัวลูกในท้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นผสมกับเพชรสยามไว้พี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับได้สี่เดือนแล้ว
ครับควายเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นตำรวจอยู่ผู้เวียง
โอ
เป็น้ซื้อมาสองแสนกว่าสมัยตอนเป็นสาว
สมัยที่เป็นสาวน้อย
ครับถ้าเป็นสาวหน่อย
เป็นใดพี่น้องเฮานะครับตัวนี้คืออ่าลูกสาวล้านห้าแสนพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
เป็นสาวทองแรกนะครับ
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบหก
บวกลบ
บวกลบนะครับพี่น้องเฮา เราก็ท้องแล้วสี่เดือน
สี่เดือนครับตรวจท้องแล้วครับมีคลิปตรวจท้องให้
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ มาฐานเลยพี่น้องเฮาเว้าเลี้ยงอ้างนาลึกนี่ต้องเพิ่นเลยพี่น้องเฮาตัวนี้
มามามา มาลูกมา
มันอยากไปหาหมูครับ
เพิ่นนั่นมีหมูเด้ เพิ่นอยากห่วงหมูอยู่หน่อยหนึ่ง
ได้มากตัวครับคอกนี่
คอกนี้พ้นขายยกคอกเลยครับสองตัว
โอ้ <laughs> ห่างกันบ่ได้พี่น้องเฮาเพิ่นว่าเลี้ยงกันเลี้ยงใส่กันปานแฝดนะครับ
ครับ
เบิ่งเลยตัวนี้เฮาเปิดหลายไปได้ครับนี่
ตัวนี้ จากราคาสองแสนกว่าตะกี้เดี๋ยวนี้ว่าเจ็ดหมื่นห้าครับ
โอ้ยหัวใจสิวายพี่น้องเฮา
รับประกันท้องให้พร้อม
ป๊าดโธ่ เบิ่งเนี่ย ท้องแรกได้พี่น้องเด้อเราสูงพร้อมนะครับเนี่ยเราอ้างเลิกพร้อมได้ยาวพร้อม
ครับอนาคต อนาคตอนาคตอาจสิมีร้อยห้าสิบครับ
อุ้ย
เพราะว่าเพิ่นเป็นสาวอยู่
เส้นหลังนี่ตรงเปี้ยพี่น้องเฮานะครับบ่เอ็นบ่ข่อยเลยพี่น้องครับพุ่นนะ
ครับ
ร้อยสี่สิบห้า โอ้ร้อยสี่สิบหกนะครับ
บวกลบครับ
บวกลบแล้วท้ายเทยเพิ่นนะครับลูกสาวล้านห้าแสนนะครับเจ็ดหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันห้องก็ซื้อได้พี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
เอาตัวครูมาเบิ่งกันนะครับมันจะพ้นหากันแท้
ตัวครูมาเมืองด้วยนะ เคยอยู่น้ำกันนะ
ควายซ้ำคูแฝดอภินิหารเหรอพี่น้องเฮานะครับ
ไว้ควากเดียวกันเนี่ย
นี
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้าน
่ นั่น โอ้เห็นกันหลายจังอยู่บัด
จับเห็นไหม
นั่นพี่น้องเฮาหนาเลิกนะครับยาวพร้อมแต่ละตัวโอ้เพิ่นเลี้ยงควายดีขนาดเลยพี่น้องเฮา
ครับ ไว้เพิ่นสองตัวเด้อ
ปาด โอ้อาจารย์ครับจับมันขึ้นนิ่งครับแถวบัดเนี่ย พุ่นน่ะเอาเพิ่นเห็นกันเนาะบัดนี้เนาะอาจารย์ถอยไปพุ่นเลยครับอาจารย์ถอยวนไปพุ่นเลยครับ อ่าเบิ้งพี่น้องเฮานะครับเอามาเบิ้งตัวที่สองบัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับ
เบิ้งเลยพี่น้องเฮาความยาวสูสีกันตัวนี้ท้องไหมครับเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นผสมตัวครับ
ผสมตัว
กับเจ้าเทศกาลของ พ่อใหญ่ออดภูเวียง
โอ้ของเจ้าเทศกาลนะครับของพออดผู้เวียงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นผสมตัวไว้ได้ได้ยักมือแล้วครับนี่
เพิ่นผสมได้พอท่านถึงเดือนเลยครับ
อ๋อผ่านไปครับผ่านรอบไป
ผ่านมารอบนึงแล้วครับ
ผ่านรอบหนึงแล้วเนาะนะครับผสมตัวหนาสิบ่ผาดพี่น้องเฮา
ครับ ของพ่อใหญ่ออดภูเวียง
อืมความสูงเพิ่นได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบเป็นสาวเป็นสาวอ่าผสมผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับผสมแล้วครับลูกเบิ้มพันล้าน
นี่ ลูกเบิ่มพันล้านร้อยสี่สิบสองตัวนี้เฮาว่าอะไรไปนะครับนี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้ห้าหมื่นสองพัน
ห้าหมื่น
สองพันครับ
สองพันบาทพี่น้องเฮา
ครับ
ราคาห้องนะครับ
ครับ
แต่ว่าคูนี่พี่น้องเฮาผมใส่ใจผมคันเว้าเรียงว่าผู้มีงบมีทุนนะครับอยากได้พัฒนาผมว่ายกคูนี่ผมว่าน่าน่าสิคุ้มนะครับเพราะว่าเทิงควายนี่ พี่น้องครับถ้าหันหน้าใส่กันนี่ผมว่ามันคู่แฝดพี่นิหารเลยพี่น้องเด้อ
อ๋ออาจารย์หันหน้าใส่กันด้วย อาจารย์หันหน้าพี่
เบิ่งเลยนะครับ อ่าถ้าควายเคยอยู่นำกันแต่น้อยนะครับถ้ามันได้ไปอยู่นำกันแล้วมันก็สิคือมันหูมันเชื่องพี่น้องเฮานะครับ
อาจารย์หลบผมมาทางไหนบ่
มันก็สิบ่เบิดบ่บ่อันนี้หากันพี่น้องเฮา
อาจารย์ผมมาทางไหน
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้หล่นจอเลยพี่น้องเฮายาวอีหลีนะครับควายคู่นี้
นี่จูงมาอีก
ปาดเจ็ดหมื่นห้าพันบาทแม่ท้อง
ครับ
แม่ผสมผ่านแล้วรอบหนึ่งนี่ห้าหมื่นสองพันบาท
ห้าหมื่นสองพันยกคูเลยก็ได้ครับ
เอายกคู่ราคาพิเศษนะครับ
ครับยกคูยังคอยโทรมาถามเอาครับ
อ่าแต่ว่าพิเศษแท้ๆเนาะ
ครับพร้อมส่งให้ฟรีเลยครับ
นั่นพี่น้องเฮานะครับเอาคู่นี้ไปเลี้ยงใส่กันพี่น้องเฮาผมว่าหน้าตานี่ผมว่ามันตัวเดียวกัน ปื๊ดตัวตนตัวลำชิง
ไว้สาวทั้งคูเลยครับ
พวกน่ะ ดีเบิดนะครับเบิ่งนี่ อ้าตัวตัวตัวลำชิงไหมเพิ่นคือเลี้ยงควายดีแต่ครับ เนาะเสมอเนาะ
ครับกล้วยเพิ่นสองตัว
อืมเบิ่งในพี่น้องเฮา
เพิ่นหาซื้อเอาแต่แม่ แม่พันธุ์ดีๆนะ
อันนี้สองตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ละตัวเพิ่นซื้อมาสมัยจีตัวละสองแสนนะครับนี่
ครับ ครับตัวนี้เพิ่นซื้อมาแสนกว่าน่ะ
ตัวตัวเบิ่มนะครับ
ครับ
ตัวลูกล้านห้าแสนสองแสนห้า
เพิ่นซื้อมาสองแสนกว่าล่ะครับ เขาเป็นตำรวจอยู่ภูเวียงล่ะ
อ๋อเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา
ว่าบ่เอ่ยน้ำเขาเราดอก
อืมพูดนะ แต่ว่า พี่น้องเฮาแต่ว่าขันยกคู่คู่นี่ผมว่าพิเศษเลยนะครับนี่ เป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงพี่น้องเฮา ผู้ใดตั้งคอกตั้งฟาร์มไม่ผมว่านี่เลยนี่ แม่นี่พี่น้องเฮานี่อุ้ยคักอีดี ตำนี้มีนะครับเนาะ
บ่มีครับรับประกันเลยครับ
รับประกันตำนี้พี่น้องเฮานะครับเอาเอายกคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มีราคาพิเศษให้นะครับเพิ่นสิไปส่งให้ฮอดคอฮอดลักเลยนะครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ โอ้แต่ละตัวพี่น้องเฮาถ่ายดีหมดทุกตัวนะครับลำต้นลำตัวดีหมดทุกตัว เบิ่งแน่พูดน่ะ พูดน่ะแม่ พูดน่ะแม่ถ่ายเพิ่นแม่ ตัวเบิ่มนี่จังพี่น้องเฮาพูดน่ะ
หนังหนาครับหนังหนา
ถ่ายเพิ่นบ่ต้องห่วงนะครับ โอ้ โอ้ตะจีพี่น้องเฮาเพิ่นเบิ่งตะจีเพิ่นซื้อแต่น้อยแสนกว่าพี่น้องครับเบิ่งดูโอ้ยแน่นอนแน่นอน เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่ง แม่พันธุ์อีกแม่หนึงรายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้ รายละเอียดความสูงก่อนครับ
ครับ
ความสูงร้อยสี่เอ็ดครับประกันเลยครับ
ร้อยสี่สิบหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อประกันนะครับ
เป็นควายสาวท้องแล้วครับ
สาวท้องแรกท้องกับ
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรป๊าดตัว
ท้องเก้าเดือนครับ
ใกล้คลอดแล้ว
ครับ
เก้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับท้องกับช้างอุดรพี่น้องเฮาตัวเพิ่นสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเป็นควายสาวคือกันครับ
ควายสาวท้องแรกนะครับ
ครับ
ป๊าดตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นหกพันครับ
แน่ <laughs> แห่งไทยไปแสดงแห่งล่ำมวลไปหนาเดี๋ยวเป็นได้พี่น้องเฮา <laughs> ราคาแม่พี่น้องครับโอ้โถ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 เบิ่งแน่
ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ซื้อตัวนี้เปลี่ยนมา
อ๋อแบ่งพี่แบ่งน้องไปได้คือเก่านะครับ
ครับตัวนี้เป็นควายเปลี่ยนมา
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเฮาพูดนะหน้าตาทางเขาเปิดนะครับอัตลักษณ์งามหน้าคมดีพี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องใส่ถุงน่องขาวนะครับกำไรหน้าหลังครบเลยตัวนี้เล็บดีแข้งขาดีพี่น้องเฮาขอเบิ่งถ่ายหน่อยครับ
ครับเลี้ยงง่ายทุกตัวครับ
เอาเก้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ ท้องแรกนะครับ พูดนะ เบิ่งในเปียง ได้การได้การ ตำนี้มีป่ะครับ
รับประกันเลยครับ
ช้างอุดรเอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับผมเบอร์โทรเจ้าของเก่าเพิ่นก็มี
อ่าพอมีตำนี้แล้วพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีอีสานนะครับ
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ โอ้ยกดีพี่น้องเฮาหน้าร้อยดีพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย โอ้คักคักคักไปไปย่างย่างย่าง
มาหลามาทำแล้ว
หน้าเขาสวยนะครับเบิ่งเนี่ย เอาพี่น้องครับบ้านนี้มาเบิ้งแม่ลูกพี่น้องเฮานะครับสวยๆเลยรายละเอียดมาเลยครับ
รายละเอียดอ่าเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูก
ควายลูกแรก
แม่ลูกลูกตัวเมียควายลูกแรก
ครับควายลูกแรก
ป้าดตัวลูกไผครับนี่ยางน้ำก้นนี่
อันตัวนี้เป็นหลานบิ๊กอุทัยครับแต่ว่าแม่เพื่อนนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ตัวแม่เพิ่นนะครับเป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาแล้วก็ตัวยางน้ำก้นนี่คือผสมตัวมานะครับเนาะ
ครับเป็นลูกบิ๊กอุทัย
อ่าพอเพิ่นเป็นลูกบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ว่าเพิ่นเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานบิ๊กอุทัยพี่น้องเฮานะครับเบิ่งกันเลยแต่ว่าแม่เพิ่นนี่อ่างหนาลึกสูงเท่าใดครับแม่เพิ่นนี่
ครับ ครับ ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องครับ
บวกลบ ควายลูกแรก
อู้ลูกแรกไหมพี่น้องเฮา แล้วลูกนี่ถือว่าได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นนะครับกำลังมาพี่น้องเฮาควายจักเดือนเนาะครับนี่
ได้เดือนกว่านี่แหละครับ
เดือนกว่าไม่ <laughs> ขาไหม ขาหลังบักสูงนะครับโอ้
เจ้าของเพิ่นนั่นไปเปิดเขียงเนื้อตัวเพิ่นบ่มีเวลา
โอ้
นี่
มันสิค้นหาลูกเลยครับป้าดเขาไหม
เพิ่นซื้อมาแสนหาแต่น้อยๆเด้อน่ะ
เท่าไหร่ครับ
เพิ่นซื้อมาแสนหาแต่น้อยๆตัวน่ะ
ปื๊ดเขาไหมพี่น้องเฮาปันตกผูนะครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน นิสัยดีครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ตัวนี้นิสัยดีเลี้ยงไง
สวยสวยสวยเลยพี่น้องเฮาหน้าตาสวยมากๆนะครับตัวนี้ โอ้ คมนี่เฮาว่าไรไปไหนครับเนี่ย
ผมนี่ผมเปิดไว้ห้าหมื่นสองพันครับ
ห้าหมื่นสองพัน
ครับ
ห้อง
ครับควายลูกแรก
สูงร้อยสี่สิบสองเลยครับเนาะ
ครับสี่สองควายลูกแรกครับ
แต่ว่าท้ายเพิ่นยกสูงแห้งนะครับพี่น้องเฮา
ครับไทยสิบ่ร้อยสี่ห้าพุทธ
พูดนะพี่น้องครับเบิ้งระเบียง เอามีผลงานให้เบิ้งแล้วนะครับยางน้ำกลแล้วลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับสูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ ครับผม ครับนิสัยดีเลยครับ
เป็น แม่สาวลูกแรกพี่น้องเฮานี่ลูกแรกเพิ่น
นิสัยดีเชื่องครับ
หูเชื่องดี
ส้นห้วยหน่อยกับว่าเป็น
หน้าตาสวยพร้อมพี่น้องเฮาตัวนี้เท่าไหร่ครับราคา
ห้าหมื่นห้าครับ
แม
ราคาห้องโปรโมชั่นส่งฟรีพร้อมครับ
่ เบิ่งดูพี่น้องเฮาป๊าด ตัวบักใหญ่แม่เนาะพูดนะแม่ ห้าหมื่นห้าพะนะพี่น้องเฮาพวกนี้ โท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 พูดนะ หน้าตาสวยเลยนะครับตัวนี้ตำนี้มีด้วยครับเนาะ
รับประกันให้ครับ
ป๊าดตัว วนหาลูกที่อีกหน่อยนี่ลูกนี้แหละ <laughs> ลูกได้เดือนหนึ่งนะครับเบิ่งกันเลยพูดนะ โอ้ขาลูกกระไรพี่น้องครับ พูดนะท้ายเพิ่น เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮาพูดท้ายลูกเพิ่นนะ เอาแน่นอนได้การตอนนี้บ่มี
รับประกันครับ
ส่งฟรีให้เหมือนเดิม
ครับผม
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ สวยมากๆเลย เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ่งจุดสุดท้ายของรายการพี่น้องเฮานะครับใหญ่หนาลึกนะครับพี่น้องครับผู้ใดหาควายเผือกไปเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับรายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็นควายแม่ลูกครับ
แม่ลูก
อันนี้ลูกซ้ายใหญ่เพิ่นครับ
อ๋ออ๋อลูกตัวแรกเพิ่นมั้งครับ
ครับลูกแรกแต่ว่าลูกกันติดกันนี่เป็นลูกสร้างอุดรเพิ่นขายแยกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเพิ่นมีลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ขายแยกไปแล้ว
ครับผู้ป้อมมัน
นะครับ
อยู่ผู้เขียวไปครับ
โอ้เอาพี่น้องเฮาให้ว่าให้ว่าบ่พลาดดอกคันไข่ใหญ่เอาไปนะครับถ้าคู่ปอมเอาไปนะครับว่ามันธรรมดาเลยนะครับ เอารายละเอียดตัวตัวตัวแม่เนี่ยมาก่อนทำเนี่ย
ตัวแม่เพิ่งผสมได้สีเข่าเดือนนึงเนี่ยแหละครับ
ผสมผู้ใดเนาะครับ
เพิ่นโค้งโตครับ
อืมผสมตัวมา
ครับ
นะครับเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาสูงเท่าใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบนะครับเป็นควายอ่างหนาลึกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าผู้ใดอยากเห็นลูกตัวติดตัวตัวน้อยๆนะครับก็คือไปเบิ่งอยู่ผู้เขียวเด้อครับเนาะ
ครับผู้ปลอมออกไปครับลูกสร้างอุดร
อ่าอยู่ผู้เขียวพี่น้องเฮานะครับแล้วก็ตัวตัว ตัวใหญ่ตัวลูกแรกคนนี้นะครับลูกไผนี่
ตัวนี้ มันเป็นหลาน ไอ้นั่นไหมครับหลานแสนอุทัย
หลานแสนอุทัยนะครับ
ครับเพิ่นว่ามั่งสั่นเนี่ย
อ๋อโค้มตัวมา
ครับ
โอ้
ไอ้ เสียตุ้ยเกษตรครับถามเสียตุ้ยเกษตรได้เพิ่นหู้ดี
อืมเกษตรสมบูรณ์นี่เนาะ
เพิ่นออกมาแต่อุทัยครับ
เกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อ
ผมไปยกคอกมานะครับ
โอ้โถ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  จักจักเดือนเหรอครับนี่จักปีเท่าไหร่แล้วนี่นี่สองปีไป
ตัวผู้นะได้ยี่สิบยี่สิบสองเดือนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือนพี่น้องเฮาสูงร้อยสี่สิบยังเหรอครับนั่น
ร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้
ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ทอกันกับแม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เป็นหลานแสนอุทัยนะครับ
ครับ หลานแสนอุทัยครับ
อ่าแล้วก็ตัวแม่เพิ่นนี่ตัวแม่เฮาหูจักสายบ่เนาะครับ
ตัวเมียผมกับพ่ได้สอบเพิ่นเลยครับ
อืมแต่ว่าเห็นผลงานเนาะ
ครับ
ก็คือพี่น้องเบิ่งผลงานเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เป็นควายที่สดๆมากเนี่ยลูกสามสิบไปเนาะ
ครับ
ลูกสามสิบไปเด้อพี่น้องเด้อหน้าเขาสวยนะครับอ่างหน้าเลิกเอิ้งเผาใหญ่ พูนน่ะเบิ่งในเปียง ท้ายเพิ่นบัดนี้พี่น้องเฮา โอ้ หืม ลูกสามสิบไปพี่น้องครับแน่นอนบ่นี่บัดนี้ครับเขาเปิดเป็นยกชุดให้ยังไงครับนี่เปิดยกคู่ครับ
ครับ เอาแยกเลยครับมันขั้นที่เปิดยกชุดขึ้นเงินมันหลายไหมครับ
เอาเป็น เอาเป็นตัว เอาเป็นตัวเป็นตัวมาเอาตัวแม่มาก่อน
เอาเป็นตัวเลยครับ เอาตัวเมียผมเปิดไว้ห้าห้าแต่ว่าตัวลูกว่าสี่ห้าครับ
ปาด ห้าหากับสี่หา
ครับ
ถ้าร่วมกันเป็นสิบเดียว
ร่วมกันกับมีรถให้อยู่ครับ
ลดให้
ครับ
โอ้พี่น้องเฮานะครับถ้ายกคู่บ่ถึงแสนพี่น้องเฮานะครับแต่ถ้าแยกเป็นตัวนี่คือตัวแม่หาหมื่นหานะครับ
ครับ ครับถ้าร่วมกันเลยคือยังเงินหลายนะ
ครับเอา เดี๋ยวขอเบิ่งแม่ครับสักก่อนยังเบิ่งลูกนะครับนี่แม่เพิ่น
นิสัยดีสุดตัวเลยครับ
หัวใหญ่หนาใหญ่แข้งขาเล็บให้ว่าเล็บนี่จอดดีทุกตัวนะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับพูดนะ
ไว้เลี้ยงธรรมชาติเด้อ
ให้ว่าเขาแก้วนะครับเล็บแก้วบ่ทุกตัวเลย ตัวนี้จมูกว่ามีกาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
โอ้ย เงาเขาใหญ่นะครับแต่ว่าควายยี่สิบเอ็ดเดือนนี่ครับเนาะ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับเขากำลังสิกำลังสิจับบักพี่น้องเฮานะครับเขาผึ่งเหลี่ยมพี่น้องเฮาเบิ่งเอา บ่ได้ตกได้แตงเด้อพี่น้องเด้อยางรอนะครับทางเขาเปิดดีโพดหนาคม กระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับตีนเตือนดี แน่นอน สี่หมื่นห้าพัน ตัวผู้
ครับ
ตัวเมีย ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
ยกคู่มีราคาพิเศษให้
ครับผม
นะครับเอาพี่น้องเฮาตำนี้มีนี่ครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
พี่น้องครับมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้อ่าอยากแลกอยากเปลี่ยนก็โทรมาหาพ่อเทพได้นะครับ
ครับ
อ่าหรือว่าอยากซื้ออยากขายควายก็โทรมาหาเพิ่นได้พี่น้องเฮานะครับ
ครับผม
มีแบบใดก็คุยกันพี่น้องเฮาเราพร้อมที่สิรับจบให้นะครับพ่อได้ซอยพี่ซอยน้องผู้เกษตรกรผู้เพิ่น อ่าบ่บ่ฮู้จักช่องทางปานใดเนาะครับเนาะ
อ่าเพิ่นก็โทรมาขายให้เด้อครับ
โอ้ นี่ยังสี่แล้วพี่น้องเฮานะครับเอาซอยกันพี่น้องเฮาเกษตรกรนะครับซอยกันถ้าเกษตรกรบ่ซอยกันนี่ผมว่ารอดยากพี่น้องครับในชั่วโมงนี้จังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับสำหรับคอกประเทศมักแบบใดนะครับโทรหาเพิ่นนะครับอยากให้เพิ่นหาควายให้อยากแลกอยากเปลี่ยนโทรหาเพิ่นได้ตลอดรายการพี่น้องเฮานะครับอีกรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์นะครับ
ครับ
ปรึกษาได้พี่น้องเฮานะครับอยากซื้ออยากขายอยากแลกอยากเปลี่ยนโทรได้ตลอดยี่สิบสี่มักตัวใดต่อรองเอานะครับพอที่เพิ่นใจดีพี่น้องเฮา อ่าตำนงตำนี้ก็คุยกันเอาพี่น้องครับส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน
ครับ
สำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ